พี่แอนฟิล นี่เรามาดูน้ำเขื่อน พี่แอนฟิลเรามาอะไรคะ ไหนน้ำเขื่อนอยู่ไหนคะ
ฟิวเห็นเรียบ่ ฟิวมึงเรียดูเธอเรีย ดูมันแก
เอาอะไรมาดูด้วยเนี่ย หันหน้ามาหา ไปเดินเดินเดิน ไหนหมุนตรงไหนคะ โอ้มันมีเสียงด้วยนี่นะ
ไอ้กัด ไอ้กัด เย็บสิกัดได้
หันหน้ามาสิหันหน้ามา
แม่ มีตรงนู้นด้วยก็มีด้วย
มีอะไรครับ
มีมี มีน้ำเขื่อนด้วย
น้ำเขื่อน
มีน้ำตรงนี้เลย
บอกสิมาอะไร
เรามาอะไรครับ
มาดูน้ำเขื่อนครับ
มากับใคร คุณเขาปล่อยน้ำ พี่แอนฟิลครับ น้ำเยอะไหมครับ อยู่ที่ไหนเนี่ยเรามาดูน้ำเขื่อนที่ไหน
ฟังในตรงนี้
ส่วนในเราอะไรอยู่เขื่อนอะไรนะ
ฝั่งโบราณ
เขื่อนอุบลรัตน์ ครับ โอ้ยลงไปไม่ได้หรอก
เขาปิด เขาปิดโค
ไหนเอาตะขาบมันเดินไปที่ไหน เอฟฟิวมาดูน้ำนี่ น่ากลัวมากเลย เขื่อนปล่อยน้ำ อ่าเอ็มฟิว น้ำแรงมาก
บ่เฮ็ด เอาประธาน เอาไปจ้างมาแล้วว่า
อู้น้ำเขื่อน เยอะมากเลยครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์น้ำเขาระบายน้ำอู้แรงมากเลย น่ากลัวมากเลยค่ะ ว้าย กลัวมาก น่ากลัวมากเลย ตรงนี้ก็ระบายน้ำ
ไปแล้วกลับบ้าน หนูจะไปเบื้องต้นกับไปนาขาที่นี่ไป เดินไปวะ
ดูน้ำแม่ดูดูน้ำสิ
น้ำอะไรครับ
น้ำนี้
ไหนไหนไหนน้ำตรงไหน
ดู
ชวนเพื่อนๆมาเล่นน้ำ เพื่อนๆมาดูน้ำบอกเพื่อนๆ
เพื่อนมาดูน้ำกับเพื่อน
อ่าพี่เอ็มฟิวมาดูน้ำเยอะไหม
น้ำเยอะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ ตรงนี้ครับ
เขื่อนอะไรครับ
สองโวรักครับ
อ่า
ไป
พี่เอ็มฟิวทำ ตะขาบมันวิ่งไปสิ ไหนทำตะขาบมันวิ่งไปสิ ไหนทำตะขาบมันวิ่งไปสิตรงนี้มันไม่ตกน้ำ
ไม่
เอามันวางไว้ เฮ้ยเราเจอตะขาบอยู่นี่เหรอ ฮะ
ดู
เฮ้ยตะขาบวิ่งเพียนฟิว ตะขาบใหญ่เลย โอ้
นี่เศร้าแล้ว
ฮะ ไปหรือยังคะ
ไปไป ไป ลงมาไป ไปดูน้ำครับ
มาดูน้ำที่ไหนครับ
ที่นี่ครับ
เพื่อน
วอรักครับพ่อมามาเราวันนี้จะมามามาดูน้ำตรงนี้กันที่บันได
ไหนตรงไหน
พ่อ พ่อไม่มา
ไปไหน
ไม่ไม่ทางนี้ปิดไหมอ่ะ
เขาปิดครับเราลงไปไม่ได้ครับ อู้น้ำเยอะจังเลยครับพี่แอนฟิล ไป
รักกลัว
น่ากลัวเหรอครับ เราจะกลับบ้านได้กันหุ่นน้ำเขาระบายน้ำออกเยอะมากเลยพระเพียนฟิว ไปไม่ได้ครับ
ตรงนี้ได้ไหม
ไปไม่ได้ครับเขาระบายน้ำออกเยอะเลยครับ ระวังนะครับ อ่า ทีนี้เราจะกำลังเดินทางไปไหนครับเนี่ย
ทำไปไหว้นี้ครับ พ่อ จะไปไหว้หลวงปู่
เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้ว
ไหว้อะ ไปอะ
นะครับ
อยากไปไหว้หลวงปู่
ร้อนแดดมาก คุณพ่อไปก่อนเราแล้ว รถ